ที่ค่อนข้างอึดอัดแล้วปล่อยให้
คืออย่างที่บอกว่า เล่นกับทีมที่ ครึ่งของตารางไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกทีมก็เล่นเกมรับรอโต้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเสียประตูก่อนมันก็เป็นเกมยากที่เราจะเอาคืนเพราะเขายิ่งรับแน่นเข้าไปใหญ่เลยแต่ว่า อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นอย่างเดียวแต่ว่าประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เราพยายามพูดพยายามสอนมาหรือแบบแนะนำมาตลอดเวลาคือเรื่องของความแน่นอนหรือรายละเอียดของการตัดสินใจในพื้นที่แดนสุดท้ายส่งบอลผ่านบอลหรือแม้แต่ครอสบอลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความแม่นยำตรงนี้มันคุณภาพของการจ่ายการให้ หรือการจบสกอร์มันต้องแน่นอนกว่านี้ถ้าเราจะอยากจะเป็นแชมป์นะแต่เราก็เห็นแหละปัญหาเรามีโอกาส มากมายสร้างโอกาสในการที่ไปถึงพื้นที่แดนสุดท้ายผ่านบอลออกมาหรือจะ ติดหมดหรือแบบไม่แม่นการความแม่นยำในการ นั้นเราสามารถสร้างแทคนิคอลเพื่อให้ไปถึงพื้นที่แดนสุดท้ายได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ การตัดสินใจการให้บอลความแม่นยำในพื้นที่แดนสุดท้ายที่จะ ให้จบสกอร์หรือให้ผ่านด้วยความแม่นยำให้แนวรุกจบสกอร์หรือตัวเองสร้างโอกาสในการยิง อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันมีโอกาสเยอะมากตั้งแต่ครึ่งแรกจนครึ่งหลังจนนั่นแหละเขาโอกาสเดียวลูกทุ่มไกลลูกครึ่งแรกแล้วก็เป็นประตูมันคือมันบอกฟุตบอลมันบอกไม่ได้ว่าโอ้ยคุณจะครองบอลมากมายแล้วคุณจะเป็นผู้ชนะนั่นมันก็เป็นตรรกะที่ผู้คนเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเราครองบอลแล้วเราสามารถสร้างโอกาสไปถึงพื้นที่แดนสุดท้ายแล้วสามารถทำเป็นประตู1ประตู2คู่ต่อสู้ก็แน่นอนต้องเปิดเกมขึ้นมาแลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่สามารถสร้างโอกาสตรงนั้นเป็นประตูได้อะไรเงี้ย ก็ต้อง อะไร ต้องไป ให้ทุกคน มีสมาธิในการเพิ่มคุณภาพรายละเอียดในพื้นที่แดนสุดท้ายให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยมันถึง จะ ฆ่าเขาให้ตายได้ในแต่ละครั้งที่เจอเกมแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ยังมีโอกาสหมดเราบอกว่าเราโฟกัสที่เราอ่ะถ้าเราไม่สามารถเก็บ3แต้มทุกๆนัดที่ผ่านมาได้เราก็ไม่ต้องไปหวังลุ้นแชมป์อ่ะแต่ถ้าเรายังเก็บ3แต้มได้ทุกนัดทุกนัดอ่ะเราก็หวังลึกๆได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น โอกาสของ5เกมอ่ะมันก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าใครจะชนะได้ทุกเกมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็มีโอกาสพลาดเราก็มีโอกาสพลาดเพราะฉะนั้นอีก5เกมที่เหลือของเราเราก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเอาอะไรเก็บ3แต้มให้ได้ทุกๆนัดอะไรเงี้ยเพื่อจะ เขาเรียกอะไรกดดันทีมจากข้างบนหรืออะไรเงี้ยให้ตลอดแล้วก็หนีห่างจากทีมที่ไล่ตามมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ถ้าเราสามารถเก็บได้ทุกนัดแล้ว มันก็เป็นการสร้างความมั่นใจของเราเองในการที่จะเข้าไปเล่นในรอบFA คัพที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการสร้างความมั่นใจแหละแต่ถ้าเราไม่สามารถ ชนะหรือมี3แต้มด้วยเกมที่มัน กดดันหรือมีเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลเรื่องด้านจิตใจในการที่จะเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเรียกความมั่นใจหรือสร้างความคุณภาพในการ การเล่นให้มันดีกว่านี้อะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือก็ต้องชมเด็กๆชมนักบอลแหละที่พยายามที่จะ บุกพยายามที่จะสร้างเกมพยายามที่จะเอาประตูจนชนะได้เนี่ยมันก็ต้องชมเชยพวกเขาที่เขาทุ่มเทเกิน120ให้กับทีมและให้กับเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยแต่ไอ้ส่วนที่เป็นปัญหาก็ต้องช่วยกันแก้ไขช่วยกัน พัฒนาต่อไปเพื่อให้ ไม่เกิดสถานการณ์ที่มันกดดันอย่างนี้ในการที่แทนที่จะเป็นประตูกลับต้องมาเสียประตูอะไรเงี้ย ก็เหมือนเดิมแหละเขามาก็ต้องมาเล่นเน้นเกมรับอยู่แล้วก็จะเจอเกมแบบนี้แหละที่อึดอัดเพราะฉะนั้นเมื่อเรา มีโอกาสแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนจังหวะที่ อย่างเงี้ย ให้เกิด เป็นประตูให้ได้นั่นคือถึงจะ เปลี่ยนแปลงเกมในแต่ละเกมได้เพราะถ้าเมื่อไหร่เราสามารถทำประตูได้เร็วหรือทำประตูได้นำก่อนเกมคู่ต่อสู้ก็จะเปิดมาเล่นด้วยเกมปกติ นั่นมันก็จะเข้าทางเกมของเราที่เล่นด้วยความเขาเรียกอะไร tactical หรือด้วย position หรือด้วยเกม transition อะไรเงี้ยมันก็จะเกิดหลายๆสถานการณ์ขึ้นที่จะ ยิงเพิ่มกับคู่ต่อสู้ไม่ใช่ว่าเจอแต่คู่ต่อสู้รับแน่นรับแน่นแล้วมันก็ รอจังหวะโดนสวนอะไรเงี้ยซึ่งเราเองพยายามที่จะมีสมาธิกับเกมสวนกลับของคู่ต่อสู้อยู่แล้วที่เราพยายามทำในครึ่งแรกซึ่งก็ป้องกันได้หมดเพียงแต่เสียลูกทุ่มซึ่งมันไม่ใช่เกม transition ไงมันเป็นลูกทุ่มซึ่งเราเสียสมาธิจากจังหวะที่เขาทุ่มแล้วก็ ผ่านบอลเข้ามาจังหวะ2ซึ่ง ออฟไซด์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้มันก็มีส่วนของการออฟไซด์เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังเห็นไม่เคลียร์นะแต่ว่าเห็นน้องๆบอกมา ลองครับ